ผู้ชมครับ ร้านหมูแผ่นยิ้มยิ้มครับเขาส่งหมูแผ่นอบกรอบมาให้เราสองรสชาติ
แต่แดแต่แต่
แต่แต่แดแดแด แต่แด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  แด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 
กล้ามแขนจะ
แต่แดแดแดขอบคุณพริตตี้หมูน้อยด้วยนะครับ ที่เอาหมูแผ่นหมู หมูยิ้มยิ้มเนี่ยมาให้เราได้ทานกันเป็นหมูแผ่นกรอบฮะคุณผู้ชม
ดูสิ
เขารับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะ แต่ก่อนจะไปรับตัวแทนจำหน่ายครับขออนุญาตรีวิวก่อนนะฮะร้านอยู่ที่ซอยไร่ขิงสิบแปดสามพรานนครปฐมนะครับร้านนี้เนี่ยชื่อดัง แล้วก็เขาทำแบบเมนูเนี่ยนะฮะยัดลงไปในถุงก็คือหมูแผ่นกรอบทานง่ายพกสะดวกเป็นของทานเล่น
อร่อยอ่ะ
หรือหรือหรือทานกับข้าวสวยร้อนๆผมว่าก็อร่อยนะ
อ่ามีสองรสนะคะรสดั้งเดิมกับรส Spicy Max
ขออนุญาตชิมนะฮะเป็นรสดั้งเดิมก่อน
จ้าเชิญเอาแผ่นมาโชว์ด้วย
แต่แพ็กเกจเขาดีมาก
ดีดีดี
แพ็กเกจดีนะฮะสะอาดสะอ้านนะครับ หอมเลยอ่ะ
รสดั้งเดิมอุ้ยแกเฉพาะเป็นเนื้อหมูนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะน้ำตาลไม่มาก
ครับ
ดี
อืมหอมมากกินเลยนะ
จ้า เสียงกรอบกรุบกรับ
อืม อร่อย ต้องยืมคำพี่โจเล่มา อร่อยจริง
ๆโอ้
ตอนที่หมูมาแตะที่ลิ้นผมนะกมลพร ละลายในลิ้นเลยอ่ะคือเป็นหมูกรอบบางและไม่อมน้ำมัน
เอออันนี้ดี
เพราะเขาอบ ดีต่อสุขภาพนะฮะคุณผู้ชมอร่อยจริงๆเนี่ย
หยุด
ฮะ
พอมาอันที่สอง
เอาเหรอ
อู้แต่หมูชิ้นใหญ่มากอันนี้ต้องยอมรับนะเพราะว่าหมูแผ่นบางบางเจ้ามาถึงมันจะชิ้นไม่ใหญ่มันจะแตกแตกเปาะแตกเปาะเนี่ยนะ
อันนี้หมูชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่กว่าหน้าฉันอีก
หอมไหม
หอมมากขออภัยหลายคนถามว่าทำไมมนพาไม่ชิม ใส่ที่จัดฟันแล้วมันกินไม่ได้ ให้เคนโดกิน
รสดั้งเดิมนะเต็มสิบไม่หัก
อันนี้รส Spicy Max
Spicy ครับ
แต่แต่หุยเคนโด
หอมไหมหอมไหม
แต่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  แต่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  แต่
คุณผู้ชมฮะ
ใหญ่มากดูสิ
อืม คุณผู้ชมฟังเสียงเคี้ยวก็รู้แล้วว่า
ฉันกลืนน้ำลาย
นี่น้ำลายแบบน้ำลายไหล โอ้โห
น้ำลายไหลเลยอ่ะอยากกินมากเลยมันต้องถอดที่จัดฟัน
อืม อีกแผ่นหนึ่งก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ รสดั้งเดิม อร่อยมาก
อืม
รสนี้ซึ่งเป็นรส Spicy Max ก็อร่อยมากเหมือนกัน
อืม
คือมันไม่ได้เผ็ดมากนะคุณ
ค่ะ
แต่
มัน
ผงผงปรุงรสที่มันเคลือบอยู่ในหมูเนี่ยมันกลมกล่อมมาก
มันเหมือนปาปริก้าไหม
แนวแนวแนวนั้นน่ะ
เอาลิ้นมาเอาลิ้นมาแตะ
เออ
ขอแตะนะขอแตะกัดไม่ได้จริงอุ้ย หอม
อร่อยมาก
หอมเลยๆคือต้องใช้ลิ้นแตะ
กรุบกรอบจริง ฮะ หืม หืม
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยปะ อร่อยมาก
อ่า
นี่ใช้ทานคู่กับสลัดก็ได้
เอาเข้าไม่ได้ อร่อยยังเลยอ่ะ
เอาไปโรยสลัดคุณอร่อย
ย่อยย่อยย่อย
ทานคู่กับส้มตำอร่อยเหาะเลยทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวอร่อยเลยนะฮะ
ย่อยย่อยย่อย ไหนมา อืม
หรือจะทานกับเครื่องดื่มเป็นกับแกล้มอันนี้ก็อร่อยเหาะเลย
เขาไม่มีไม่มีการใส่แป้งนะแล้วก็ไม่ใส่วัตถุกันเสียแผ่นหมูเนี่ยจะบางกรอบอร่อยแล้วทั้งถุงเนี่ยสำหรับคนที่เป็นประเภทแบบรักษาสุขภาพรักษารูปร่างแบบเราเนี่ยทั้งถุงแค่สองร้อยหกสิบแคลอรี่แบบทั้งถุงนะเพราะบางบางเจ้าจะแบบ
ฮะ อืม ฮะ ฮะ ครับ ฮะ
มีแบบหลอกๆไงครึ่งถุงอะไรเงี้ยนี่หนึ่งถุงแค่สองร้อยหกสิบดีๆกินแล้วก็ไม่อ้วนว่ะ
ครับ ฮะ ใครที่อยากสั่งซื้อ
จ้า
หรืออยากเป็นตัวแทนจำหน่าย
อยากเป็นตัวแทนจำหน่าย
ผมย้ำเรื่องตัวแทนจำหน่ายครับเพราะว่า อาหารแบบนี้ มันขายง่ายแล้วมันหมดไว
ถูก
คือถ้าเกิดว่าลูกค้าติดเราอ่ะคือรสชาติหมูมันอร่อยอยู่แล้ว
ใช่
ลูกค้าซื้อซ้ำแน่นอน
แน่นอน
และถ้าลูกค้าซื้อซ้ำหมายความว่าธุรกิจของคุณก็ไปต่อได้
แล้วนี่นะหนึ่งหนึ่งถุงในการบรรจุเนี่ยอยู่ได้สามเดือน
ฮะ
อยู่ได้สามเดือนที่ยังกรุบกรอบแบบนี้เลยใช่ไหมข้อมูลจะไม่ผิด
ใช่ อ่ะ แล้วขึ้นเบอร์มาแล้วนะฮะคุณผู้ชม
นี่นี่นี่
ง่ายๆครับผมบอกเบอร์โทรนะโทรไปหาเขาเลยศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สาม หก ห้าถึงหก ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สาม หก ห้าถึงหก
อืม
ขายในราคาส่งเป็นโรงงานผลิตนะฮะได้มาตรฐานถูกสุขลักษณะ
ดีจัง
แล้วรสชาติอร่อยมาก ทดลองชิมทดลองขายได้ คือใครที่อยากจะเป็นตัวแทนเนี่ยไปชิมที่โรงงานเขาได้เลย
แล้วนี่นะคือพอคุณรับไปนะคุณไม่ต้องกังวลอะไรมากนะเพราะเขามีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาจีน
ฮะ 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 เผลอๆส่งออกเนี่ยไปประเทศจีนได้อีก
โกอินเตอร์ส่งออกได้เลยด้วยโอ้ช่วงเนี้ย
ไปวางในร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยนะฮะ
ใช่
ผมว่าเนี่ยอันนี้ขายดีมาก
รสชาติดีด้วยนะคะอ่ะก็เข้าไปตามได้นะคะไม่ว่าจะเป็น
ฮะ ครับ
Facebook ไอ จี หรือว่า ไลน์ ตามเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวว่างมีโอกาสเราจะไปที่นครปฐม
ครับ
อ่ะเจ้าต่อไปแต่
อ่า
แน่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 
<laughs>
แน่แน่แน่
อย่าลืมโทรไปคุยกับเขาด้วยกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
จ้า